ปักสปอยขอเสนอตัวอย่างสัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 144 เรามีเวลาเพียงครึ่งเดือนมันกระชั้นชิดเกินไปหรือเปล่านะ ในสำนักบุผาตอนนี้ คนที่จะจัดการกับหยุนหยุนมีเพียงแค่เจ้าสำนักคนนั้นและผู้แก่งกล้าคนอื่นพวกเขาคิดยังไงสำนักบุผาก่อกำเนิดมาตั้งนานแล้วมีประวัติยาวนานอย่างมาก ถ้าผู้แก่งกล้าคนอื่นมองหยุนหยุนเป็นศัตรูแบบนั้นปัญหามันจะยุ่งยากมากขึ้นหรือไม่ สำนักบุผานั้นมีขุมกำลังแข็งแกร่งก็จริงแต่ผู้แก่งกล้ารุ่นเก่าเหล่านั้นส่วนใหญ่จะเก็บตัวฝึกวิชากัน ถ้าคนเหล่านี้ยังอยู่ในสำนักสตรีคนนี้ก็จะไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าสำนัก ส่วนพวกผู้อาวุโสคนอื่น โดยมากแล้วก็ภักดีต่อยายเฒ่าห่าว พวกนางไม่มีความเห็นใดต่อคำสั่งเสียของยายเฒ่าห่าวกันเลย ปัญหาหนึ่งเดียวก็คือสตรีคนนั้น เป็นแบบนี้เอง เอาเป็นว่าถ้าเจ้าอยากไปก็ไปเถิดเย่าเฉินเนี่ยเดินออกมาอาจารย์ เฮ้ยนึกไม่ถึงแม้แต่ยายเฒ่าฮาวหวีคนนั้น ก็ยังเสียชีวิตไปแล้ว เขาถอนหายใจ เสี่ยวเหยียนเองก็เข้าใจทันทีและเอ่ยถามว่าอาจารย์รู้จักนางงั้นหรือยายเฒ่าคนนี้สร้างชื่อบนทวีปมัชฌิมก่อนข้ามานานมากว่าไปแล้วก็นับเป็นอัจฉริยะบุคคลคนหนึ่งที่เฉิดฉายบาดตามาก ในอดีตข้ากับนางเคยเจอกันหลายครั้งนางมีนิสัยเย่อหยิ่งถือดีมีศัตรูมากมายส่วนเรื่องที่นางพิการสองขาน่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่ข้าประสบเหตุร้ายคิดว่าคงบาดเจ็บรุนแรง หาไม่คงไม่หมดอายุขัยเร็วแบบนี้แต่หยุนหยุนก็นับว่ามีวาสนาอยู่ไม่เบาเหมือนกันนะ ถึงกับได้รับสืบทอดปานยุทธจากยายเฒ่า ยายเฒ่าคนนี้ผงาดผาดโผนมาช่วยชีวิตไม่เคยรับศิษย์แม้แต่คนเดียวเพราะนิสัยรักสันโดษ ทำให้นางไม่เชื่อใจผู้คนแต่ยุนหยุนกลับได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากนาง มิอาจไม่กล่าวว่าเป็นผู้มีวาสนาโดยแท้จริงในสำนักบุผามีผู้แก่งกล้าคับคั่งเจ้าสำนักคนนั้นก็ไม่น่ากลัวอันใดหรอกด้วยพลังฝีมือของเจ้าตอนนี้การกำลาบนางไม่ใช่เรื่องยากที่น่าปวดหัวก็คือเหย่าหาวเสียหวินบุรุษข้างกายนางมากกว่าแต่ข้าคิดว่าเจ้าน่าจัดการได้ไม่ยาก เอานี่ไปนี่เป็นสารหยกขั้วอากาศถ้าเจ้าประสบสถานการณ์ที่ไม่อาจรับมือได้จริง ก็บีบมันให้แหลกซะ ข้าจะไปที่นั่น พวกยายเฒ่าในสำนักบุผาปีนั้นติดค้างน้ำใจข้าอยู่ หลังเอ่ยชื่อออกไปคิดว่าพวกนางคงไม่กล้าทำอะไรเจ้าแน่คราวนี้ข้าไปกับชิงหลิงแล้วกันเซียนพยุทธเทียนหัวกับเซียวอี้เซียนเก็บตัวฝึกยุทธอยู่ จะรบกวนพวกเขาจะดีกว่า ยังไงซะข้าก็สามารถต่อสู้กับระดับเซียนพยุทธได้ถึง7ดาว ส่วนชิงหลิงก็สามารถต่อสู้กับระดับเซียนพยุทธได้ถึง6ดาวถ้านางใช้วิญญาณของงูสวรรค์บรรพกาล เซียนพยุทธเทียนหัวอยู่ที่นี่ก็ดีแล้ว ข้ากำลังอยากหาวิธีทำให้เขาฟื้นฟูพลังฝีมือสูงสุดอยู่ด้วย ส่วนกายพิษมหาภัยของเซียวอี้เซียน แม้เจ้าจะหลอมสร้างมุกพิษให้กับนาง แต่ยังไม่ได้กระตุ้นพลังของกายพิษมหาภัยให้ถึงขีดสุด ช่วงนี้ข้าจะช่วยนางเอง รอเมื่อเจ้ากลับมา บางทีอาจได้เห็นคนที่มีพลังสูงขึ้นพรวดพราดสองคนทีเดียว ดีอย่างมากเลย ถ้ามีอาจารย์คอยช่วย ทั้งสองคนจะแข็งแกร่งมากกว่านี้ และขุมกำลังในการต่อกรกับตำหนักเจตพูดก็จะมากขึ้นไปด้วย เดินทางไปสำนักบุผาคราวนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยยุนหยุนได้นั่งตำแหน่งเจ้าสำนัก สำนักบุผามีฐานกำลังแข็งแกร่ง หากนางได้เป็นเจ้าสำนัก แบบนั้นหอดาวตกจะมีพันธมิตรที่ดีเพิ่มขึ้น ถึงแม้เหยาเฉินจะพูดแบบนี้ แต่อย่าลืมว่ายุนหยุนตั้งแต่ถูกบีบให้สำนักล่มสลาย ตัวนางก็มีแผลในใจเรื่องการเป็นเจ้าสำนัก ไม่รู้ว่านางจะลืมเรื่องนั้นได้หรือยัง พวกเจ้ารีบเดินทางเถิด เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว เซียวเหยียนก็หัวเราะ เหยาเฉินก็ยิ้ม ได้ หลังจากนั้นเขาก็หมุนตัวและเดินออกไปพร้อมกับนาหลานเยียนหลาน สำนักบุผานั้นตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปมัชฌิม มีระยะห่างที่ค่อนข้างไกลกับหอดาวตก ตลอดระยะเวลาที่ใช้การเดินทาง ทางด้านชิงหลิง ใช้ทางด้านของคนจากเผ่านาคีใต้พิภพเป็นพาหนะในการเดินทาง ตลอดระยะเวลาที่มีการเดินทางอยู่นี้ เสี่ยวเหยียนได้ทำการคุ้นชินกับเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกจนทำให้มันเชื่องได้ และมันเชื่อฟังเขามากขึ้น และอีกไม่นานหลังจากเคลียร์เรื่องยุนยุนจบ เขาจะทำการหล่อหลอมมันโดยเคล็ดวิชาเผาไหม้ เขาเลยเอ่ยถามว่าอีกกี่วันถึงจะถึงสำนักบุผากัน น่าจะราวๆ2 วัน พวกเราเข้าเขตพื้นที่ตะวันตกเฉียงเหนือแล้ว อีกไม่นานก็จะถึงสำนักบุผา 3 วันหลังจากนั้น ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงบริเวณที่เป็นหุบเขา นาวรานเยหลานได้นำสิ่งหนึ่งออกมา และเกิดเป็นช่องว่างขั้วอากาศขนาดใหญ่ขึ้น ปาการขั้วอากาศที่ใหญ่โตแบบนี้ ฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆ แม้จะไม่สามารถจัดสร้างห้วงพิภพของตัวเองได้ แต่การสามารถซ่อนประตูขั้วอากาศขนาดยักษ์เอาไว้ได้ ก็นับว่าเก่งอย่างมาก ทันทีที่เขาเดินเข้าสู่ขั้วอากาศ พวกเขารู้สึกว่าสถานที่นี้พิลึกมาก มันเต็มไปด้วยดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมเย้ายวน แต่ความสวยนี้กลับซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ ทะเลบุพาผืนนี้น่าจะเป็นค่ายกลแห่งหนึ่ง และยังมีพลังที่น่ากลัวซ่อนเอาไว้อีกด้วย นี่ก็คือค่ายกลพิทักษ์สำนักบุพา หากไม่มีวิธีเข้าไปแล้วก็จะหลงทางอยู่ในทะเลบุพาชั่วกาลนาน ดอกไม้เหล่านี้คือดอกกอมวิญญาณ นึกไม่ถึงเลยว่า ดอกไม้พิสดารที่หาได้ยากในโลกภายนอก กลับมีอยู่มากมายที่นี่ ไม่ใช่ดอกกอมวิญญาณทั้งหมดหรอกนะ ยังมีดอกไม้พิสดารชนิดอื่นด้วย ปะปนกันเต็มไปหมด ใช้สำหรับเสริมฤทธิ์ของดอกกอมวิญญาณ เสียงระฆังได้ดังขึ้นแล้ว ดูเหมือนการประลองใกล้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เร็วเข้า ตามข้ามา อย่าให้คลาดกันเด็ดขาด ไม่เช่นนั้น จะหลงอยู่ในนี้แน่ หลังจากนั้นนาหลานยายหลานก็นำทาง ด้วยวิธีการเดินทางที่เลี้ยวไปเลี้ยวมา เหมือนกำลังหลบอะไรบางอย่าง สุดขอบของเทือกเขาแห่งหนึ่ง มีเขาที่มีขนาดยักษ์ และบริเวณนั้นคือที่พักอาศัยของเหล่าบรรดาศิษย์สำนักบุผา รวมไปถึงลานประลองขนาดยักษ์ และที่นี่ ก็มีหนึ่งสตรีหนึ่งบุรุษ สตรีนั้นงามหมดจด ส่วนบุรุษก็เย็นชาจนน่ากลัว หลังจากนั้น ก็มีเสียงดังขึ้น ยุนหยุนได้เวลาแล้ว หลังจากนางพูดจบ ยุนหยุนก็ปรากฏตัว ความงามของยุนหยุนตอนนี้ ต้องใช้คำว่ายอดพนูแห่งยุค ยุนหยุนตอนนี้มีทั้งความสวยงามเสน่ห์มากมาย และบารมี ความเยือกเย็นที่สงบนั้นทำให้หลายคนในสำนักบุผาถึงกับต้องชื่นชม ไม่แปลกที่เจ้าสำนักคนก่อนยกให้นางเป็นเจ้าสำนักคนต่อไป บุรุษที่มีความชั่วร้าย เขากลับเห็นยุนหยุนปุ๊บ เกิดความสนใจขึ้นมา สตรีด้านข้างก็เกิดความอิจฉาและพูดขึ้นว่า ยุนหยุนข้าไม่คิดมาก่อนว่าเจ้าจะกล้ามาในวันนี้ ท่านเจ้าสำนัก ข้าไม่เคยรู้สึกสนใจในตำแหน่งเจ้าสำนักแต่อย่างไร ใหญ่ต้องบีบคั้นกันถึงเพียงนี้ด้วย ฮึ หากไม่สนใจจริง ก็มอบปานยุทธชั่วชีวิตของอดีตเจ้าสำนักออกมา ปีนั้นสำนักเราอุตส่าห์ใจดีรับเจ้าเข้ามา นึกไม่ถึงว่าเจ้าจะวางแผนยึดครองตำแหน่งประมุขแห่งสำนักบุผาแบบนี้ หากข้ารู้แต่แรกว่ายายเฒ่าหาวคือเจ้าสำนักบุผาข้าก็คงไม่ช่วยนาง ส่วนเรื่องตาผนึกปานยุทธนั้น เป็นยายเฒ่าหาวประทับไว้ในกายข้าเอง หากเจ้าต้องการก็มาเอาไปได้ ฮึนึกว่าเราเจ้าสำนักเกรงกลัวเจ้าหรือยังไง สตรีชุดสวยหรูนั้นเหลือบมองบุรุษกลิ่นอายชั่วร้าย พร้อมกับพูดว่าเย่าหราง เจ้ากับข้าลงมือพร้อมกัน ยุนหยุน เจ้ารับสืบทอดปานยุทธของท่านอดีตเจ้าสำนัก คิดว่า1 ต่อ 2คงไม่ขนามือ หนำซ้ำกฎของสำนักบุผาเจ้าก็รู้ คู่รักสองคนสามารถออกโรงพร้อมกันได้ เจ้าอย่าหาว่าเราเจ้าสำนักข่มเหง หากเจ้ามีคู่รัก สามารถเรียกมาสู้ศึกด้วยกันได้ พวกอาวุโสพอได้ยินแบบนั้น พวกเขารู้ว่านี่มันหมายถึงอะไร ท่านเจ้าสำนักลงมือเถิด ข้าหามี นางพูดยังไม่ทันจบ นางก็รู้สึกว่ามีอะไรปรากฏราวกับสายฟ้า ท่ามกลางสายตาของทุกคน ในจังหวะนั้น ผู้มาก็กุมมือของยุนหยุนไว้ และพูดว่า น้องหญิง ข้าไม่ได้มาสายใช่หรือไม่ เห็นสภาพนั้นปุ๊บหลายคนก็ตกใจตาค้างกันเป็นแถวเลย เจ้าเสี่ยวเหยียน เจ้ามาได้ยังไงกัน ยุนหยุนตอนนี้ตกใจแล้วก็หน้าแดงมาก เจ้ามีภัยนี่ ข้าก็นิ่งเฉยดูดายไม่ได้หรอกนะ ข้าจำเป็นต้องช่วยเจ้า เป็นเหยียนหลานใช่ไหม ที่ไปบอกเจ้ามา หนีหน้าข้ามาตั้งหลายปีน่าจะพอแล้วมั้งเราควรจะคุยกันดีๆได้แล้วใครหลบหน้าเจ้ากันจังหวะที่ทั้งสองกำลังจูจีกันก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นผู้มาเป็นใครกันแจ้งชื่อแซ่ออกมาซะบังอาจลุกล้ำสำนักบุพาของเรา เจ้าคิดว่าข้าเป็นคู่รักของยุนหยุนก็ได้นะ พอได้ยินคำพูดนั้นยุนหยุนหน้าแดงหนักกว่าเดิมอีก ก็แค่เซียนพยุทธ์2 ดาวเท่านั้นยังกล้ามาโอหังแถวนี้อีกเจ้าคงเบื่อโลกเต็มทีแล้วสินะ บุรุษชั่วร้ายนั้นพูดขึ้นมา เขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบขี้หน้าเซียวเหยียนอย่างมาก ยุนหยุนปากเจ้าบอกว่าไม่มีคนรักสุดท้ายก็ทนไม่ไหวต้องเรียกเขาออกมาจริงๆช่างเถิดเรียกมาก็เรียกมาแล้วจะได้ไม่โทษว่าเราเจ้าสำนักรังแกเจ้าเกินไปวันนี้ก็ให้เจ้ากับเจ้าเด็กน้อยคนนี้ออกโรงพร้อมกันหากพ่ายแพ้จงมอบปานยุทธชั่วชีวิตของอดีตเจ้าสำนักออกมายุนหยุนเองก็ไม่อยากให้เซียวเหยียนต้องมาเจอเรื่องนี้เซียวเหยียนเลยบอกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าจัดการเอง ตอนนี้เซียวเหยียนไม่ใช่เด็กหนุ่มอีกแล้วเขากลายเป็นคนที่สามารถพึ่งพาได้และสามารถยืนเบื้องหน้านางได้แล้ว นางได้แต่พูดคำว่าได้ใครจะประลองแน่นอนไม่มีปัญหาหรอกนะแต่เดิมพันในการประลองนี้ชัดเจนว่าน่าขันเกินไปแล้วเจ้าชนะสามารถได้รับปานยุทธที่ยุนยุนได้รับสืบทอดมาเจ้าแพ้กลับไม่ต้องสูญเสียแม้แต่น้อยเจ้าคิดว่าบนโลกใบนี้ยังมีเรื่องดีงามแบบนี้จริงหรือ ฮ่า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  หากเราเจ้าสำนักพ่ายแพ้จริงยุนหยุนสามารถออกจากสำนักบุพาโดยสวัสดิภาพและต่อไปจะไม่ถูกตามตอแยใดๆอีก ถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่เห็นจำเป็นต้องประลองอะไรทั้งนั้น เจ้ากล้าหรือเจ้าเห็นสำนักบุพาเราเป็นสถานที่แบบไหนกันคิดมาก็มาคิดจะไปก็ไป ต่อให้วันนี้เจ้าออกจากสำนักบุพาได้แต่การไล่ล่าสังหารของสำนักบุพาจะตามรังควานเจ้าชั่วชีวิตถ้ากล้าจริงๆเจ้าก็มาไล่ล่าสังหารข้าที่หอดาวตกได้เลย ข่าวเรื่องหอดาวตกตอนนี้ว่ามีผู้แก่งกล้าระดับกึ่งเทพยุทธนั่งอยู่ในสำนักบุพาเองก็รู้ ดังนั้น ตอนนี้หอดาวตก ไม่ต้องหวาดกลัวสำนักบุพาหรือใครทั้งนั้นเพราะระดับกึ่งเทพยุทธไม่ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆณตอนนี้ข้าน้อยเสี่ยวเหยียนศิษย์ในอาจารย์เหย่าเฉินรุกมาคราวนี้อาจารย์ท่ากำชับไว้หากได้พบท่านแม่เฒ่าเจ้าสำนักบุพาให้สอบถามสารทุกข์สุขดิบท่านแม่เฒ่าแทนข้าด้วย เสี่ยวเหยียนเงยหน้ามองไปยังภูเขาสีเขียวที่อยู่ห่างไกลเพราะเขารู้สึกว่าบริเวณนั้นน่าจะเป็นที่อยู่ของคนสำคัญ เสี่ยวเหยียนหรือพอทั้งคู่ได้ยิน พวกเขารู้สึกตกใจและรู้แล้วว่าเสี่ยวเหยียนคนนี้มีภูมิหลังแบบไหนกันแน่ ตอนนี้เหล่าบรรดาสาวๆของศิษย์สำนักบุผาต่างเริ่มคุยกัน เกี่ยวกับที่ไปที่มาของเสี่ยวเหยียนมากขึ้น ที่แท้ก็เป็นศิษย์ของเหยาเฉินนี่เอง แต่แก่นั่นนับว่ายังมีน้ำใจไมตรีอยู่บ้าง วันหน้าหากมีโอกาสต้องไปเยี่ยมคารวะที่หอดาวตกแน่นอน หลังจากเสี่ยวเหยียนพูดจบ เสียงชราภาพก็ถ่ายทอดออกมา จากนั้นมีเสียงหนึ่งดังขึ้น ฮาวาจิน ในเมื่อคุณชายเสี่ยวเหยียนมีข้อเรียกร้อง ก็ลองรับฟังเขาดูหน่อยก็แล้วกัน ฮาวาจินเลยบอกว่าเจ้ามีคำพูดใดก็รีบพูดออกมาซะ การประลองครั้งนี้ถ้าพวกข้าแพ้ ปานยุทธที่ยุนหยุนได้รับสืบทอดมาก็จะมอบให้กับเจ้า แต่หากว่าพวกเจ้าแพ้ ตำแหน่งเจ้าสำนักบุปผาต้องยกให้กับยุนหยุน ที่แท้เจ้าก็อยากได้ตำแหน่งเจ้าสำนักนี่เอง เสี่ยวเหยียน ข้าไม่สนใจตำแหน่งเจ้าสำนักอะไรนั่นทั้งนั้น เจ้าอย่าสร้างความวุ่นวายเพิ่มขึ้นอีกเลยนะ เดิมทีแล้วยายเฒ่าหาวก็ยกตำแหน่งเจ้าสำนักให้กับยุนหยุน เป็นเจ้าที่ไร้ยางอายใช้กำลังฉกชิงป้ายหยกเจ้าสำนักไป ตอนนี้นางก็แค่ทวงสิ่งที่เป็นของยายเฒ่าหาวที่มอบให้กับนางเท่านั้น เจ้าเด็กสามหาว ตอนนี้ฮวาจินโกรธมาก แต่มันก็จริง ตอนนี้นางเป็นเพียงเจ้าสำนักชั่วคราว มีผู้อาวุโสบางคนสนับสนุนนางเท่านั้น หากไม่ใช่เพราะว่านางเคยได้รับการตักเตือนและสั่งสอนจากยายเฒ่าหาวมานับ10 ปี ตำแหน่งนี้คงไม่ตกถึงนางแน่ นางก็เลยบ่นในใจว่ายายแก่หน้าตายเอ้ย ข้าติดตามเจ้ามาตั้ง10 กว่าปี หรืออย่างสู้นางที่อยู่กับเจ้าเพียง3 ปีไม่ได้ พอคิดถึงเรื่องที่ยายเฒ่าฮาวามอบสิ่งนั้นให้กับยุนหยุน นางก็โกรธมาก นางมองเหยาฮาวาเสียหวินว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ อีกฝ่ายหนึ่งก็ถือพัดในมือ เขาเคยได้ยินเรื่องเซียวเหยียนมาบ้าง แต่ทุกอย่างก็คงเป็นเพียงแค่ข่าวลือ เพราะตอนนี้พลังฝีมือเขาอยู่ระดับเซียนพยุทธ์6 ดาว ยังไง2 ดาวก็น่าจะสู้ไม่ไหว หลังจากคิดได้แบบนั้นเขาได้บอกว่าในเมื่อเจ้ามีข้อแม้เช่นนี้ ก็สุดแท้แต่เจ้าแล้วกัน วางใจได้เห็นแก่หน้าเหยาเฉิน เราเซียนพยุทธ์จะให้เจ้าเหลือลมหายใจเฮือกสุดท้ายเอาไว้ เซียวเหยียนก็ยิ้มแล้วหันไปบอกทางด้านของยุนหยุนว่า ถอยไปก่อน ข้าจัดการพวกมันเอง เจ้าจะสู้คนเดียว เจ้าไหวหรือ นั่นเป็นระดับเซียนพยุทธ์2 คนเลยนะ เจ้าเพิ่งจะเลื่อนขึ้นระดับเซียนพยุทธ์ปานยุทธที่รับสืบทอดมา ก็ยังไม่ได้หล่อหลอม หากปามือกันจริง เจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกมันเด็ดขาด วางใจได้ จบเร็วแน่นอน ไม่ต้องรอ ตัวทางด้านยุนหยุนเนี่ย ตอนนี้ปานยุทธยังไม่เสถียร ถ้านางสู้ยังไงก็แพ้ ทางที่ดี ให้นางอยู่เฉยๆจะดีกว่า เซียวเหยียนก็เดินออกไป ทางด้านยุนหยุนก็เชื่อมั่นในตัวเขา และปล่อยให้เขาทำ ในเมื่อพวกเจ้าเจรจาก็เสร็จแล้ว เช่นนั้นก็เริ่มกันได้ หลังจากเสียงดังขึ้น ทางด้านของเหยาฮาวาเสียหวิน ก็พุ่งทะยานออกมาราวกับภูตผี วันนี้เราเซียนพยุทธอยากดูนักศิษย์ที่เหยาเฉินสั่งสอนออกมามีความสามารถอยู่กี่ส่วนของเขากันแน่พอเห็นแบบนั้นเซียวเหยียนก็ใช้ปีกกระดูกในการหลบการโจมตีได้อย่างง่ายดายหรือว่าเหยาเฉินสอนแต่วิธีนี้ให้กับเจ้าไม่สอนวิธีต่อสู้ให้เจ้ากันนี่ไม่ต้องให้ท่านเป็นห่วงมากหรอกนะเซียวเหยียนต่างค่ายกลหุ่นเชิดและทำการอัปเกรดหุ่นมารฟ้า หุ่นเชิดหรือฮวาจินเจ้าต่อกรยุนหยุนเจ้าเด็กนี่ข้าจัดการเองได้เลยเราเจ้าสำนักอยากเห็นเหมือนกันยายแก่นั่นไปถูกตาต้องใจอะไรกันนักหนาในตัวเจ้าฮวาจินเนี่ยพุ่งทะยานออกไป แต่จังหวะที่โจมตีทางด้านยุนหยุนหุ่นเงาก็ปรากฏตัวขึ้นหุ่นเชิดเงี้ยเลยพละกำลังน่ากลัวเหลือเกินฮวาจินเจ้าจัดการหุ่นเชิดตัวนั้นได้เต็มที่รอข้าจับตัวเจ้าเด็กนี่ได้ก่อนหุ่นนั้นจะหยุดไปเอง จังหวะที่เขาพูดเขาก็ใช้พัดในมือในการโจมตีใส่เสี่ยวเหยียนศึกนี้ไม่อาจยืดเยื้อได้ เสี่ยวเหยียนหลบลอดท่าโจมตีเหยาฮวาเสี่ยวหวินและสูดหายใจทีหนึ่ง ประกอบท่ามือท่วงท่าผกผันเสาอัคคีขนาดยักษ์ปรากฏ อัคคีฟ้าสามจำแลงชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สาม หลังจากทำอย่างนั้นเสร็จเสี่ยวเหยียนก็เรียกเปลวเพลิงทั้งสามชนิดออกมาและเปลวเพลิงสีขาวชนิดที่สี่ก็พุ่งออกมาอีกหนึ่งชนิดและตอนนี้ทุกอย่างกำลังจะคุกเข่าเข้าตรงหน้าของเสี่ยวเหยียนเหยาฮวาเสี่ยวหวินสีหน้าก็เปลี่ยนไป จิตใจก็เริ่มสั่นเปลวเพลิงสี่ชนิดคือไฟพิเศษที่ทรงพานุภาพสูงสุดในโลกาแต่สิ่งที่ทำให้เขากังวลคือเสี่ยวเหยียนบรรจุไฟพิเศษถึง4ชนิดเอาไว้ในกายได้เจ้าสิ่งนี้ไม่ใช่ว่าใครจะครอบครองกันได้ง่ายๆจะปล่อยให้เจ้าเด็กนี่ทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วพอคิดได้แบบนี้เขาได้โจมตีเพิ่มขึ้นวายุมหาวินาศเป็นท่าโจมตีที่เปิดหัวอากาศแต่เสี่ยวเหยียนก็ยังสามารถหลบไปได้ เสี่ยวเหยียนคิดในใจว่าตอนนี้สิ่งที่เขาสามารถเอาชนะคนพวกนี้ได้เร็วที่สุดก็คือบัวเพลิงบรรลัยกันกับฝ่ามือมหาเทวะและตอนนี้เขาใช้บัวเพลิงบรรลัยกันในการสู้กับสองคนนี้เจ้ารู้จักแต่หดหัวหรือยังไงกันถึงแม้เขาจะรู้ว่าตอนนี้เสี่ยวเหยียนกำลังหลอมท่าไม้ตายอยู่แต่เขาอยากทำลายสมาธิอีกฝ่ายแต่เสี่ยวเหยียนไม่ได้สนใจแต่คนที่สนใจกลับเป็นเราบรรดาผู้อาวุโสพวกเขาบอกได้เลยว่าถ้าท่าไม้ตายนี้ใช้ได้สำเร็จ เหยาฮวาเสี่ยวหวินได้จบเฮแน่ไม่เสียแรงจริงๆที่เป็นศิษย์ของเหยาเฉินอาศัยพลังฝีมือระดับเซียนพยุทธ์2ดาวถึงกับทำให้เซียนพยุทธ์6ดาวอับจนกลอุบายได้ ยุนยุนเองก็ตกใจ เมื่อได้ยินเสียงความโกรธของเหยาฮวาเสียหวิน ไม่อยากเชื่อเลยว่าเสี่ยวเหยียนจะมาได้ไกลแบบนี้ เจ้าหมอนี่ทำไมเร็วแบบนี้นะ ยุนหยุนเนี่ยพึมพำกับตัวเอง นางจำได้ว่าตอนที่เจอเด็กคนนี้แรกๆ ตอนนั้นก็แค่ระดับปรมาจารย์ ทว่าตอนนี้เขากลับกลายเป็นคนที่น่ากลัวไปแล้ว เหยาฮวาเสียหวินตอนนี้เดือดดาลมาก ถึงกับด่าว่าเจ้าเด็กบัดซบเหยาเฉินไม่สิทธิ์อย่างเจ้า นับว่าอับอายขายขี้หน้า จนแทบจะมุดแผ่นดินหนี ไล่กวดอยู่ตั้งนาน แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากด่าเท่านั้น กลางอากาศนั้น เสี่ยวเหยียนที่ร่างอยู่ๆก็หยุดและหันกลับมาพูดขึ้นว่า ไล่กวดพอหรือยัง ถ้าพอแล้วก็ถึงตาข้าบ้าง ในมือของเขามีดอกบัวที่ปลดปล่อยพลังที่น่ากลัว พลังที่สามารถทำให้ขั้วมิติบิดเบี้ยวได้ พลังที่ทำให้สั่นสะเทือนไปทั่วเหยาฮวาเสียวินหันกลับมากับตัวสั่นงันงก เพราะเขารู้แล้วว่าสิ่งที่อยู่ในมือของเสี่ยวเหยียนตอนนี้ มีพลังอำนาจที่น่ากลัวจนขาเขาสั่น เป็นไปได้อย่างไรกัน เจ้าเด็กนี่มีพลังฝีมือแค่ระดับเซียนพื้น2ดาว ต่อให้สำแดงศาสตร์ลับอย่างเก่งก็แค่4ดาว แล้วทำไมถึงสำแดงท่าโจมตีระดับนี้ออกมาได้เหยาฮวาเซเวนก็พูดขึ้นว่า เด็กน้อยอย่าด่วนลำพองใจเกินไป เราเซียนพยุทธไม่ใช่ต่อกรกันได้ง่ายๆ จากนั้นเขาสลับท่ามือ ผนึกเป็นยักษ์ขนาดตัวใหญ่เกือบพันฟุต เคล็ดแห่งเทียนหมิง ปานเปลี่ยนฟ้าดิน หลังจากแสดงวิชาเสร็จ เหยาฮวาเสียหวินเองก็หน้าซีด เหมือนกับว่าเสียพลังไปมาก เราเซียนพยุทธอยากรู้เช่นกัน ที่แท้บัวเพลิงที่เจ้าผนึกสร้างอยู่ครึ่งค่อนวันจะร้ายกาจเพียงใด หรือปานเปลี่ยนฟ้าดินของข้าจะเหนือกว่าขุมหนึ่งกันแน่ ตายได้แล้ว มนุษย์ยักษ์ตนนี้ค่อยๆชกลงไปหาเสี่ยวเหยียน และพลังที่สามารถสั่นสะเทือนฟ้าดินได้ทำลายภูเขาเผากระท่อมได้นั้นทำให้ศิษย์สำนักบุผาบางคนแข้งขาอ่อนแรงจนยืนไม่ขึ้น เหยาฮวาเสียหวินคราวนี้ทุ่มสุดตัวจริงๆแล้ว ทางด้านยุนหยุนก็เป็นห่วงเสี่ยวเหยียนว่าจะไม่สามารถทนรับการโจมตีนี้ได้ แต่สิ่งที่นางเห็น นางกลับเห็นเสี่ยวเหยียนเพียงแค่ใช้ดอกบัวนั้น ส่งออกไปปะทะกับเจ้ายักษ์ตัวใหญ่นั้น และสุดท้ายการปะทะกันครั้งนี้ เจ้ายักษ์ก็ถูกทำลายต่อหน้าต่อตาเหยาฮวาเสียหวินด้วยดอกบัวดวงเล็กๆ หลังจากยักษ์โดนทำลายไปแล้วเหยาฮวาเสียหวินก็ได้รับพลังจากดอกบัวนั้นเต็มๆ ถึงขนาดที่เขากากเลือดออกมาศิษย์สำนักบุพาตอนนี้แต่ละคนก็หวาดกลัว กลัวจะได้รับผลลัพธ์จากการโจมตีไปด้วย เฮ้ย ขณะคลื่นยักษ์ยังคงแผ่ขยายไปเรื่อย เสียงเสียงหนึ่งดังขึ้น ตามด้วยคนผู้หนึ่งค่อยๆสะบัดแขนเสื้อ ก็ปรากฏพลังบางอย่างปะทะกับคลื่นอัคคี ผู้อาวุโสใหญ่ พอเห็นแบบนั้นเหล่าบรรดาผู้อาวุโสก็รู้ทันทีว่าใครเป็นคนช่วยเสี่ยวเหยียนนี่เจ้าจะถล่มสำนักบุพาของเราให้ราบเป็นหน้ากองหรือยังไงกันเสี่ยวเหยียนเองพูดไม่ออกเนื่องจากมันเป็นสถานการณ์คับขันก็เลยได้แต่ประสานมือสถานการณ์คับขันโดยแท้จริง ยังหวังว่าท่านแม่เฒ่าอย่าได้ถือโทษโกรธกันเลยนะ เสี่ยวเหยียนนำโอสถเม็ดหนึ่งในแหวนบรรจุยัดเข้าใส่ปาก จากนั้น มองไปยังฮวาจินบนสนามยามนี้นางมีสีหน้าตื่นผวาอย่างมากเมื่อมองเสี่ยวเหยียน เสี่ยวเหยียนถึงกับสามารถสำแดงท่าโจมตีที่น่ากลัวแบบนี้ออกมาได้ใกล้ออกไปร่างสะบักสะบอมของเหยาฮวาเสียหวินนั้นปรากฏตัว หยัดยืนกลางหาวมุมปากมีแต่คราบเลือดนั่นหมายความว่าวันนี้เขาเองเนี่ยก็เพลี่ยงพล้ำต่อหน้าเด็กคนนี้พอเขาเห็นสายตามากมายที่มองมาเขาเองก็รู้สึกถึงแรงกดดัน ข้ายอมแพ้พอเห็นเปลวเพลิงสี่ชนิดนั้น ฮวาจินก็ใบหน้าซีดเผือกแม้กระทั่งเหยาฮวาเสียหวินก็เช่นเดียวกัน เสี่ยวเหยียนก็ยิ้ม อ้าปากสูบเปลวเพลิงทั้งสี่เข้าไปดูท่าสตรีนางนี้จะถูกโศกนาฏกรรมของเหยาฮวาเสียหวินจนทำให้เสียขวัญไปแล้วเหล่าบรรดาผู้อาวุโสก็คิดในใจว่าเรื่องนี้ถ้าแพงพายออกไปคงตลกน่าดูเซียนพยุทธ์6ดาวกับ4ดาวร่วมมือกันแต่เอาชนะเซียนพยุทธ์2ดาวไม่ได้ภารกิจลุล่วงเสี่ยวเหยียนหันกลับมามองยุนหยุน เจ้ายังชอบอวดเก่งไม่เปลี่ยนเลยนะ ยุนหยุนเนี่ยพูดขึ้นมา ผู้อาวุโสใหญ่นั้นก็ถอนหายใจในเมื่อเจ้าแพ้แล้วก็มอบป้ายหยกเจ้าสำนักให้กับยุนหยุนซะฮวาจินพอได้ฟังมือไม้ก็รู้สึกสั่นไปหมด จากนั้นก็แตะแหวนป้ายหยกก็ปรากฏ ผู้อาวุโสใหญ่ก็พูดขึ้นว่าข้าเชื่อสายตาของท่านเจ้าสำนักยุนหยุนต่อไปเจ้าก็เป็นเจ้าสำนักคนใหม่ของสำนักบุผา